สวัสดีครับเด็กนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับ วิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับหัวข้อในเรื่องของ รำวงมาตรฐานนะครับรำวงมาตรฐานเป็นอย่างไรนะครับเด็กๆดูจากภาพเลยนะครับว่า ในการรำวงมาตรฐานนะครับเราจะเป็นการรำเป็นรูปวงกลมนะครับระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะครับและเด็กๆดูตามภาพนะครับว่าลักษณะการแต่งตัวนะครับก็จะใส่ด้วยชุดไทยชุดโจงกระเบนที่ว่ามีความสวยงามใส่ชุดไทยที่มีความสวยงามนะครับทีนี้สำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของรำวงมาตรฐานนะครับที่เราจะต้องเรียนนะครับเราจะต้องเรียนเกี่ยวกับ1นะครับ ประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐาน 2. ท่ารำในเพลงรำวงมาตรฐาน 3. การแสดงรำวงมาตรฐานเพลงงามแสงเดือน ต่อไปครับการแต่งกายใน การรำวงมาตรฐานนะครับทีนี้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะให้เด็กๆนะครับป .3 นะครับได้เรียนเกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาของรำวงมาตรฐานกันก่อนนะครับเด็กๆทีนี้เราไปดูเลยนะครับว่าประวัติและความเป็นมาของรำวงมาตรฐานเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเขาบอกว่า รำวงมาตรฐานนะครับเขาบอกว่า เป็นการแสดงนะครับที่มีการนะครับพัฒนารูปแบบนะครับมาจากการเล่นรำโทนนะครับเด็กๆซึ่ง การเล่นรำโทนนะครับก็บอกว่า เป็นการเล่นของชาวบ้านนะครับเป็นการเล่นของชาวบ้านนะครับ จะมีผู้ชายนะครับ แล้วก็ผู้หญิงนะครับ รำกันเป็นคู่ๆนะครับเด็กๆโดยที่เวลาที่ผู้หญิงกับผู้ชายรำเนี่ยนะครับ ก็จะรำเป็นรูปวงกลมนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ชุดไทยนะครับชุดโจงกระเบนนะครับแล้วก็ก้าวรำพร้อมๆกันนะครับโดยที่ว่านะครับ จะมี โทนนะครับโทนนะครับเป็นเครื่องดนตรีนะครับเป็นเครื่องประกอบจังหวะนะครับโดยที่จะมีโทนนะครับเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะครับเด็กๆซึ่งประวัติของรำวงมาตรฐานนะครับก็เกิดมาจากนะครับ เมื่อพ.ศ. นะครับ2487นะครับเด็กๆปีพ.ศ. 2487นะครับ ในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับในสมัย จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับหรือว่า ชื่อเดิมของท่านนะครับก็คือจอมพลแปลกพิบูลสงครามนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ รัฐบาลนะครับก็ได้ตระหนักนะครับถึงความสำคัญนะครับของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ นะครับ และก็ได้เห็นว่า คนไทยเนี่ยครับนิยมเล่นรำโทนนะครับเด็กๆจึงได้มอบหมายให้กรมศิลปากรปรับปรุงรำโทนให้เป็นการรำที่มีความมาตรฐานและก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารำวงมาตรฐานนะครับ ซึ่ง สำหรับรำวงมาตรฐานนะครับก็บอกว่า เพลงที่ใช้นะครับจะประกอบด้วยเพลงทั้งหมด10เพลงนะครับเด็กๆจะประกอบด้วยเพลงทั้งหมด10เพลงทีนี้เรามารู้กันเลยครับว่าเพลง10เพลงมีอะไรบ้าง นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเขาบอกว่าเพลง10เพลงทั้งหมดนะครับกรมศิลปากรนะครับ จะเป็นผู้ที่แต่งเนื้อร้องจำนวน4เพลงนะครับเด็กๆสำหรับ เพลงที่กรมศิลปากรได้แต่งมาทั้งหมด4เพลงนะครับก็ได้แก่เพลงงามแสงเดือนนะครับเดี๋ยวคุณร้องให้ฟังนิดหนึ่งงามแสงเดือนมาเยือนสองล่างามใบหน้ามาสู่วงรำหรือเพลงชาวไทย ชาวไทยเจ้าเอ๋ยเจ้าอย่าละเลยในการทำหน้าที่หรือเพลงต่อไปเพลงรำมาสิมารำรำมาสิมารำเรื่องระบำกันมาให้สนุกหรือเพลงงาม แสงเดือนเพลงชาวไทยเพลงรำมาสิมารำและก็เพลงคืนเดือนหงายนะครับและต่อมานะครับ ท่านผู้หญิงละเอียดนะครับพิบูลสงครามนะครับท่านก็ได้แต่งเนื้อร้องเพิ่มมาอีก6เพลงนะครับก็คือ เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญนะครับ เพลงดอกไม้ของชาตินะครับเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า และเพลงหญิงไทยใจงามและก็เพลงบูชานักรบและก็เพลงยอดชายใจหาญซึ่งจะเกี่ยวกับรำวงมาตรฐานทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพลงที่ใช้ในการรำวงมาตรฐานนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด10เพลง กรมศิลปากรแต่งมา4เพลงนะครับและท่านผู้หญิงละเอียดนะครับแต่งมาอีก6เพลงนะครับเด็กๆเอาทีนี้ เราก็ไปดูกันต่อนะครับว่าเมื่อได้เพลงมาแล้วนะครับ ก็จะมีการ ปรับท่ารำนะครับเป็นแบบแผนมีการปรับท่ารำจากที่ว่าเราได้บทเพลงมาแล้ว10เพลงกรมศิลป์แต่งมา4เพลงท่านผู้หญิงละเอียดแต่งมาอีก6เพลงรวมเป็นทั้งหมด10เพลงนะครับ หลังจากนั้นก็มีการปรับท่ารำให้เป็นแบบแผน พูดง่ายๆก็คือมีความเป็นมาตรฐานขึ้น แล้วจึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นนะครับ รำวงมาตรฐานนะครับเป็นการแสดงท่ารำนะครับที่มีมาตรฐานร่วมกันนะครับระหว่างชายและก็หญิงนะครับเป็นคู่คู่ เวลารำเนี่ยต้องรำเป็นคู่ๆระหว่างชายกับหญิงนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายเวียนไปเป็นรูปวงกลมนะครับ ซึ่งจะนิยมเล่นกันตามงานรื่นเริงต่างๆหรืองานบันเทิงต่างๆนะครับซึ่งผู้ประดิษฐ์ท่ารำวงมาตรฐานนะครับได้แก่คุณครู ละมุดยมคุปครูมัตลีคุงประพัฒน์และคุณครูสุวลักษณ์พัฒนาวิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนได้รู้เกี่ยวกับ ประวัติของรำวงมาตรฐานนะครับว่าเกิดขึ้นในสมัยใดมีเพลงอะไรบ้างนะครับมีการแต่งกายอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยรู้เรื่องต่อไปกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ เรื่องรำวงมาตรฐานที่เกี่ยวกับประวัติและความเป็นมานะครับ ให้เด็กๆทราบเท่านี้ก่อนแล้วก็เด็กๆดูภาพนะครับว่า ถ้าการรำวงเป็นอย่างไรนะครับประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร ทีนี้เราก็ไปดูภาพของการรำวงมาตรฐานนะครับเด็กๆก็จะเห็นเลยนะครับว่า มีการแต่งกายที่มีความสวยงามนะครับมีการแต่งกายที่ว่ามีความสวยงามชายและหญิงใส่ชุดไทยนะครับแล้วก็มีการนุ่งโจงกระเบนนะครับสำหรับวันนี้คิดว่าเด็กๆคงจะทราบเกี่ยวกับ เรื่องของรำวงมาตรฐานเกี่ยวกับประวัติก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราค่อยมารู้เกี่ยวกับการแต่งกายหรือ เพลงที่ใช้ในการรำวงมาตรฐานหรือว่าถ้ารำวงมาตรฐานหลังจากนี้กันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนสวัสดีครับ